สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเจอกับปูอีกแล้วนะ วันนี้ปูมีไอเทมเด็ดๆมาฝากสำหรับสาวๆที่ชอบดูแลผิว จะบอกว่าไอเทมที่มาพูดในคลิปนี้นะคะ คือมันดีมาก มัน work มากๆ ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไร คือมันดีอ่ะ ดีเลยอ่ะเลยไม่อยากให้สาวๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะพลาดเพราะว่าบอกเลยว่าสิบเต็มสิบไม่มีหักแน่นอนสำหรับไอเทมนะคะที่ปูจะพูดถึงในวันนี้ก็คือนี่เลยเจ้าสครับกลูต้าเนื้อมะขามนะคะของแบรนด์ TheQueen เนาะหลายๆคนก็เห็นแล้วเนาะว่าแบบตัวนี้มันติดตลาดมันดังแค่ไหนนะคะ แต่วันนี้ก็จะมาบอกต่อแล้วก็รีวิวให้เห็นชัดๆเลยว่ามันดีขนาดไหนทำไมคนถึงเลือกใช้กันเจ้าสครับมะขามตัวนี้นะคะ ก็ขายกันมายาวนานกว่าสามปีแล้วเนาะหลายๆคนถามปูมาว่าแล้วหนูจะดูได้ไงคะว่าของแท้หรือของปลอมเนาะซึ่งของแท้นะคะมันจะต้องมีรหัสข้างกระปุกแบบนี้นะคะก็เปิดกระปุกออกมานะคะ ก็สครับของเรานะคะ จะมีฟอยล์ที่แปะฝาบนอยู่แบบนี้เนาะซึ่งเป็นฟอยล์ที่เอาไว้กันไม่ให้น้ำหกน้ำเยิ้มออกมานะคะ แกะออกมาก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ของแท้นะคะต้องมีกากมะขามอยู่บนสครับนะคะกลิ่นของเขาเนี่ยค่ะจะไม่เหมือนใครนะคะสำหรับสาวๆหลายๆคนนะคะ ที่คาดหวังว่าสครับตัวนี้จะมีกลิ่นหอมกลิ่นหอมเป็นเหมือนน้ำหอมอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคะ เพราะตัวนี้เขาทำมาจากสมุนไพรไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมของสมุนไพรไทยที่เป็นมะขามขมิ้นกูต้าคานาคาไพรว่านนางคำนะคะ ที่เป็นสมุนไพรเนาะตัวเนี้ยคือกลิ่นของเขานะคะจะเป็นเหมือนสมัยก่อนเลยที่คนอะชอบเอาขมิ้นกับมะขามมาผสมกันแล้วขัดผิวนะคะกลิ่นของเขาจะออกสมุนไพรแต่ก็ไม่ใช่แบบสมุนไพรจ๋าที่กลิ่นที่ฉุนขนาดนั้นนะคะ มันจะออกหอมมะขามมากกว่า พอขัดเสร็จปุ๊บนะคะกลิ่นมันก็จะติดตัวไปแล้วก็มีคำถามเข้ามามากมายเลยว่าเฮ้ยทำไมต้องขัดผิวแค่ทาครีมบำรุงผิวเนี่ยมันขาวไม่พอหรือไง คือจะบอกว่าการสครับผิวนะคะ มันคือการเปิดผิวผลัดเซลล์ผิวเก่าที่มันอยู่ตามผิวหนังเราเนี่ยค่ะ ออกไปเพื่อที่จะพร้อมรับการบำรุงนะคะ เวลาเราทาครีมอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็จะเข้าไปซึมสู่ผิวของเราได้ไวมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราเนี่ยไม่เคยสครับผิวมาก่อนเลยนะคะ ผิวของเราเนี่ยมันก็จะไม่ถูกเปิดใช่ไหมพอทาครีมอะไรเข้าไปหรือหนูซื้อครีมอะไรแพงๆมานะคะ ใช้แล้วมันจะเห็นผลช้ามาก หรืออาจจะไม่เห็นผลเลยก็ได้นะคะ TheQueen ของเรานะคะ ถูกออกแบบมาให้ใช้กับผิวกาย แต่บางคนก็เอาไปขัดกับผิวหน้าพูดถึงเนื้อสครับกันเจ้าเนื้อสครับตัวนี้ถามว่ามันละเอียดแบบละเอียดมากไหมคือซึ่งทางแบรนด์นะคะ ไม่ทำให้มันละเอียดจนเกินไปที่แบบว่าพอขัดการขัดที่มันรู้สึกว่าละเอียดมากอ่ะมันไม่เหมือนการผัดเซลล์มันไม่เหมือนการขัดมันจะไม่มีผลต่อผิวนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีส่วนผสมของพวกเม็ดข้าวบดซึ่งมันจะทำให้ช่วยผัดมันจะไม่ได้หยาบขนาดนั้นและมันก็ไม่ได้ละเอียดมากจนเกินไปเนื้อของเขานี่บอกเลยว่ามันนุ่มมากนุ่มเด้งมากๆนะคะ เปิดออกมาคือเชื่อว่าทุกคนอ่ะไม่ผิดหวังแน่นอนติดผิวแบบนี้เลยนะคะ แล้วเนื้อของเขาอ่ะไม่ได้ละเอียดจนแบบขัดแล้วไม่รู้สึกอะไรแต่มันก็ไม่ได้หยาบจนเจ็บผิวนะคะ เนื้อมันนุ่มรู้สึกว่าขัดแล้วมันละมุนน่าสัมผัสมากๆค่ะสาารถขัดได้ทุกวันนะคะ แต่ถ้ายังไงอ่ะกูแนะนำขัดอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งก็ได้ค่ะสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะเนื้อสครับของเขาเนี่ยนะคะน้ำไปนิดนึงเนี่ยขัดวนไปนะคะ มันความพิเศษของมันคือมันจะแตกตัวเป็นน้ำนมทุกคนคือแบบคือดีมากขัดวนไปเลยค่ะ วันละ สามถึงห้า นาทีใครไม่มีเวลานะคะ อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ได้ค่ะ เห็นไหมทุกคนมันจะเริ่มแตกตัวเป็นน้ำนมแล้วอะมีส่วนผสมของน้ำนมด้วยนะน้ำนมข้าวอะมันทำให้ผิวนุ่มมากบางคนอะผิดหวังหรือแบบเจ็บกับการใช้สครับเกลือนะคะ ที่มันเจ็บผิวแล้วทำให้รู้สึกว่าไม่อยากขัดผิวอีกเลย แต่ตัวเนี้ยปูเชื่อว่าถ้าหลายๆคนได้ลองมาใช้ดูนะคะ คือจะต้องติดใจมากๆ เพราะว่าที่เราขายมายาวนานกว่า สาม ปีเนี่ย เพราะว่าสินค้านะคะ มันเป็นสินค้าที่เป็นสมุนไพรไทย แล้วก็ใช้แล้วเห็นผลจริง มันเกิดการซื้อซ้ำนะคะ มันก็เลยอยู่ได้มาถึง สาม ปีนี้เลย มันไม่ใช่แค่สินค้ากระแสชั่วคราวนะความพิเศษของมันนี่ มันจะแตกตัวเป็นน้ำนมแบบนี้เลยสครับตัวนี้นะคะ จะช่วยเรื่องผิวหลังคลอด หน้าท้องแตกลาย ข้อศอกดำ จักแร้ดำ คอดำ เป็นตุ่มน้ำเหลืองหรือยุงกัด ใช้ได้ตั้งแต่เด็กสามขวบขึ้นไปนะ เราไม่ต้องไปสรรหาอะไรแพงๆหรอก สมุนไพรไทยนี่แหละ ดีที่สุดในโลกแล้วของเรานะคะ พิเศษคือกลูต้าเข้าไป กลูต้าเนี่ยมันเข้าไปในผิวทำให้ผิวเนี่ยขาวไวขึ้นด้วยค่ะ ได้ สามถึงห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างออกมาเลย จะให้เทียบให้ดูเลยค่ะว่าข้างที่ขัดกับข้างที่ไม่ได้ขัดมันจะต่างกันขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ความแตกต่างตั้งแต่ครั้งแรกที่ขัดเลยคือแบบว่าข้างนึงจะขาวใสกว่าข้างที่ไม่ได้ขัดแน่นอนนะคะ สำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่ลังเลเนาะว่าจะเลือกซื้อสครับแบรนด์ไหนดีนะคะสครับอะไรที่ใช้แล้วเห็นผลนะคะ TheQueen ไม่ผิดหวังแน่นอน confirm สิบเต็มสิบเอาใจไปเลย